สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันนะครับ เรื่องราวของข่าวในเช้าวันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของข่าวที่มากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมทำข่าวมานะ วันนี้ผมแปลข่าวเนี่ยใกล้เกือบสี่สิบข่าวเลยนะครับ และแต่ละข่าวเนี่ยโหเนื้อหายาวมากครับ วันนี้การเรียบเรียงข่าวนะครับ มันต้องใช้แบบบทสรุปเยอะมากจริงๆนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรดังไปกว่าบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเมสซี่ครับ เมสซี่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปหรือไม่นะครับ และเขามีโอกาสไปเล่นที่ไหน นี่คือสิ่งที่แฟนบอลแฟนบอลทั่วโลกนะครับ อยากฟัง ครอบครัวของเมสซี่คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็จะไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราจะรู้กันนะครับ แล้วก็จะไปเดือนมกราคมนี้ไหม เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจัดเต็มแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ จริงๆผมก็อยากรู้นะ ว่าเขาเนี่ยรักษาร่างกายยังไง สิบห้า ปีครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เขาทำอย่างไรบ้าง มีเทคนิคอะไรอะ่ะ เออ อะไรเป็นตัวช่วยให้เขารักษาความฟิตได้ แข่งเสร็จทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมีสกู๊ปเหมือนกัน เรื่องราวของเนย์มาร์ครับ ปาร์ตี้ ห้าร้อย คนในยุคของโควิด ที่บราซิลเป็นประเด็นอยู่นะครับ เรื่องราวจากเกมเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลกับสเปอร์เสมอนะครับ เดี๋ยวมีรายละเอียดเหมือนกันนะครับ เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่ทำไมคาวานี่ต้องสำรองนะครับ มีรายละเอียดเหมือนกัน เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ วันนี้จัดเต็มจริงๆนะครับ ก็ดูกันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เกมค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เอาเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่เบอร์ลี่นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับไบรตันนะครับ สองประตูต่อสอง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านนะครับ เสมอกับเวสต์บรอม หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และวูฟแฮมตันเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์นะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็มันมี feedback หลังจบจากจบเกมด้วย เดี๋ยวคอยสกู๊ปนั้นละกันนะครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลนะครับ แข่ง สิบห้า นัดแล้วนะครับ มี สามสิบสอง คะแนนนะครับ อันดับสอง เอเวอร์ตันนะครับ สิบห้า นัดเท่ากันมี ยี่สิบเก้า คะแนน ต่างกัน สาม แต้มนะครับ อันดับสามเลสเตอร์นะครับแข่งสิบห้านัดมียี่สิบแปดคะแนนนะครับจับตาอันดับสี่ดีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าชนะในนัดนี้เนี่ยก็จะห่างจากฝูงแค่สองแต้มแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตามมาด้วยสเปอร์นะครับอันดับห้ามียี่สิบหกคะแนนเท่ากับแมนซิตี้จับตาแมนซิตี้ดีนะครับถ้าเกิดซิตี้ชนะนะครับก็จะมียี่สิบเก้าคะแนนห่างจากจ่าฝูงสามคะแนนแค่นั้นเองนะครับนี่ก็คือความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนอาอาร์เซนอลอาร์เซนอลยังอยู่อันดับสิบห้านะครับมีสิบเจ็ดคะแนนเก็บชัยชนะได้แล้วนะครับเชลซีอยู่อันดับแปดนะครับแข่งสิบห้านัดมียี่สิบห้าคะแนนนะครับวันนี้มีเรื่องราวของเชลซีด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่ครับผมจัดเต็มจัดยาวเลยนะครับ เรื่องราวของเมสซี่นะครับกับบทสัมภาษณ์ในเช้าวันนี้นะครับมีอยู่ว่า เมสซี่นะครับได้ออกรายการนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดใจในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งที่ล่าสุดของเขาแล้วนะครับ เมสซี่รู้นะครับว่าสถานการณ์ของสโมสรบาร์เซโลนาในยุคนี้นะเขาใช้คำว่ายุคของการเปลี่ยนถ่ายคนหนุ่มนะครับเข้ามาแทนที่นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่เมสซี่เนี่ยเห็นสถานการณ์ก็คือฟอร์มการเล่นที่แย่ที่สุดของบาร์เซโลนานะครับ เมสซี่ไม่สามารถฝืนตรงนี้ได้นะครับเมสซี่นะครับออกรายการราเซกตานะครับซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ในสเปนนะครับ ทุกอย่างทุกรายละเอียดอยู่ในนี้นะครับ เมสซี่ได้กล่าวว่า วันนี้ผมสบายดี ผมมีเรื่องที่เลวร้ายในช่วงของซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะหมดฤดูกาลนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับคือช่วงที่แย่ที่สุด เรื่องของการขอย้ายทีมเป็นเรื่องจริงครับ ผมยังคงต้องการย้ายทีมแต่ผมยังรู้สึกว่าที่นี่ยังคงมีช่วงเวลาที่แสนวิเศษอยู่กับผม แต่ผมรู้แล้วถึงสถานการณ์นะครับว่า สโมสรกำลังประสบปัญหาสถานการณ์ที่แย่มาก แย่กว่าที่เราเคยเป็นเสียอีก นี่คือสิ่งที่เมสซี่พูดถึงบาร์เซโลนานะ เมสซี่นะครับเคยยื่นคำร้องขอย้ายทีม ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เป็นเรื่องจริงนะครับ เหตุผลของการย้ายก็คือประธานสโมสรคนเดิมนะครับโจเซฟ เบอร์ตามิวที่ผมเคยพูดไปนี่คือเหตุผลสำคัญเลยนะ แต่ผม หลีกเลี่ยงที่จะออกไปในช่วงเวลานั้นนี่คือสิ่งสิ่งที่เมสซี่ตัดใจนะเพราะอะไรเพราะครอบครัว ลูกๆของผม ภรรยาของผม ไม่ต้องการที่จะออกจากบาร์เซโลนาในช่วงเวลานั้นนะ นี่คือสิ่งที่เมสซี่ตัดสินใจอยู่ต่อนะ และหลังจากนี้เมสซี่ทำยังไง เมสซี่ได้กล่าวว่า สัญญาของผมจะหมดลงในปีหน้านี้ ซึ่งผมจะทำตามสัญญาทุกอย่าง ผมขอมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้ ผมได้รับมันมา และผมก็มีรู้สึกว่า ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของผม ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เนี่ยคือสิ่งที่เมสซี่บอกไว้นะครับ ผมรู้ มันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง คนหนุ่มสาว แต่ผมคือไม่มีหลายๆคนเข้ามาแทนอะแต่สาวคงไม่มีนะ แต่ผมที่ต้องต่อสู้นะครับเพื่อคว้าแชมป์กับบาร์เซโลนาเหมือนเดิม ปัญหาทั้งหมด เมสซี่ยอมรับ เริ่มต้นจากประธานสโมสร มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากในชีวิตของผมนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ มันถึงเวลาที่ผมจะต้องอำลาแล้วนั่นเองนะครับนี่คือการเปิดใจของเมสซี่ทั้งหมดเลยนะครับบนสถานีโทรทัศน์ในสเปนนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับ เป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไป โรนัลโดไปรับรางวัลนะครับก็ เขาได้รับรางวัลนะครับเป็นผู้เล่นในในผู้เล่นที่สุดยอดที่สุดในสองทศวรรษนะครับไปรับที่ดูไบนะครับก็ ตัวของเมสซี่เองเนี่ย ได้รับรางวัลนะครับผู้เล่นแห่งศตวรรษ ได้รับรางวัลนะครับดูไบ Globe Soccer Award นะครับดูไบ Globe Soccer Award ในงานนี้เนี่ย มีระดับโลกไปทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อีเกคาซิยัสเชราร์ดปิเก้นักเตะระดับท็อปไปหมดเลยนะครับที่ดูไบนะครับ โรนัลโดเนี่ย ให้สัมภาษณ์บนเวทีครับ โรนัลโดวัยสามสิบหกปีเนี่ยได้เปิดเผยนะครับว่า สิ่งที่ผมทำอย่างเดิมๆก็คือการออกกำลังกายแบบเดิมๆนั่นเอง มาแล้วสิบห้าปีครับ สิ่งที่ผมทำมาสิบห้าปีจนถึงวันนี้ผมก็ยังทำอยู่นะ ตีสอง ในช่วงเวลาค่ำๆอ่ะหลังจากแข่งเสร็จ ผมก็นวด นะครับนวดเพื่อให้เพื่อให้หายเหนื่อยการนวดเนี่ยโหผมอยากจะใช้บ้างจังเลยนวดเพื่อให้หายเหนื่อยนะครับก็น่าจะนวดสองครั้งอะนะครับตอนหลังจากแข่งเสร็จนะ ทีนี้ การฟื้นร่างกายในรูปแบบนี้โรนัลโดเอามาจากใครนะครับโรนัลโดได้ได้ตอบว่านะครับอิเกคาซิยัสนะครับ คือคนที่ แนะนำผม สมัยที่อยู่เรอัลมาดริดนะครับ เขาบอกเลยว่าการนวดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยฟื้นร่างกายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าในส่วนของโรนัลโดเขาทำอย่างนี้นะครับ และเขาก็พูดถึงว่ามันเป็นเกียรติมากที่เขาอะได้รับรางวัลนี้นะครับก็คือเขาแบบโอเคมากเลยกับรางวัลนี้นะครับ คำถามสำคัญ โรนัลโดจะเล่นถึงอายุ สี่สิบ ปีไหม คำตอบก็คืออย่างนี้ครับ โรนัลโดนะครับไม่มีแผนที่จะชะลอการเล่นฟุตบอลจะเลิกเล่นก่อนนั่นเอง เขายังคงจะเล่นฟุตบอลต่อไปนั่นเองครับ นี่คือคำตอบของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ อายุ สี่สิบ ก็เล่นได้นะครับ ก็หลังจากนี้นะ ผมหวังว่าผมจะสามารถเล่นฟุตบอล ได้อย่างต่อเนื่องไปตลอดนั่นเองนะครับ แต่ว่าสักวันหนึ่งนะ ผมเชื่อว่าโดก็ต้องเลิกเล่นนั่นแหละนะครับ ก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับ บนเวทีรางวัล Globe Award นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซลาตันกันนะครับ เรื่องราวของซลาตันในวันนี้เนี่ย โอ้โห ผมต้องพูดเลยนะว่า เรื่องราวของรางวัลบัลลงดอร์นะครับ ก็ซลาตันเองเนี่ย ตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่เคยได้สัมผัสกับรางวัลบัลลงดอร์นะ แต่ว่า ซลาตันนะครับ คือนักเตะยอดเยี่ยมระดับโลกอย่างแท้จริงนะ เขาให้เหตุผลอย่างนี้ครับ ถึงแม้ว่าผมเนี่ย จะเห็นหลายๆคนนะครับ ได้รับรางวัลบัลลงดอร์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักเตะเหล่านั้นก็เป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ ซลาตันบอกนะครับว่าสำหรับผมแล้ว มันคือความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่เลย ทำไมตัวของซลาตันตอนนี้ สามสิบเก้า ปีนะครับ ยังสามารถเล่นฟุตบอลให้กับ เอซี มิลานได้ ซลาตันตอบอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยรางวัลบัลลงดอร์เนี่ยคือรางวัลที่เขามอบให้กับนักเตะยอดนักเตะนะ แต่ซลาตันบอกว่า ผมนี่แหละคือที่สุดแล้ว ก็คือ รางวัลบัลลงดอร์เนี่ย เขาได้อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ เขาคือผู้ให้รางวัลกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่ซลาตันตอบครับ ซลาตันเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้รางวัลเชิดหน้าชูตาเหมือนคนอื่นนะครับ แต่เขาก็บอกว่า ตัวเขาเองนี่แหละได้ให้รางวัลกับชีวิตของตัวเองไปแล้วนะครับ รางวัลทุกรางวัลสูงสุดก็คือการมอบให้กับตัวเองนี่แหละนะครับ ก็คือคือเขาให้รางวัลกับตัวเองไปแล้ว แค่นั้นเองนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ซลาตันคิดนะครับ ก็คือถ้าคุณจะขอของขวัญอะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยตัวผมนี่คือให้ตัวผมเองเรียบร้อยแล้วล่ะ ไม่ต้องมาให้ผม ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเนย์มาร์กันนะครับ โอ้ผมผมอ่านที่สี่ข่าวเองนะเนี่ย โอ้ไปสิบนาทีกว่าแล้วนะครับ เรื่องราวของเนย์มาร์ในเช้าวันนี้เนี่ยเป็นประเด็นใหญ่ในบราซิลด้วยนะครับ เพราะว่า ล่าสุดนะครับสถานการณ์โควิดที่บราซิลยังคงระบาดอย่างหนักนะ ผมบอกแล้วว่าไม่มีใครเก่งกว่าประเทศไทยอีกแล้วครับ คนไทยเนี่ยเก่งระดับโลกอยู่แล้วนะครับ เนี่ยโควิดนับนับได้เลยว่ามีกี่คนน่ะนะครับ แต่บราซิลนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเสียชีวิตไปทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตดูตัวเลขก่อนนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนนะครับที่เสียชีวิตไปล่าสุดนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ตัวเลขติดที่โควิดอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ล้านราย ที่บราซิลนะครับ เจ็ดจุดสี่ ล้านคนนะครับที่ติดอยู่ที่บราซิลในตอนนี้ เจ็ด ล้านกว่าคนน่ะแต่ทีนี้ประเด็นของข่าวมันเป็นอย่างนี้ครับเนย์มาร์ได้จัดปาร์ตี้นะครับ ในคฤหาสน์ของเขา คือการจัดรอบเมืองเนย์มาร์คงจะไม่ยุ่งกับใครหรอกแต่เขามีอาณาจักรของเขาที่เป็นคฤหาสน์นะครับ ก็คฤหาสน์มูลค่าหกล้านปอนด์เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเองเนี่ย ช่วงนี้กำลังซ่อมแซมอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้จัดไปแล้ว แขกรับเชิญเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลรวมถึงน้องสาวของเนย์มาร์ด้วยนะครับ ผู้มีอิทธิพลก็คือคาเมล่า อะไรอะลูเลส ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลชาวบราซิลนะครับ คือเขาจัดอย่างนี้ครับชั้นบนเนี่ยเป็นเป็นเป็นปาร์ตี้ของคนที่แต่งงานแล้ว ชั้นล่างเป็นปาร์ตี้ของคนโสด ก็นึกภาพดูเองละกันนะครับว่าชั้นล่างของคนโสดเนี่ยเขาจะมีความสุขแค่ไหนชั้นบนก็เป็นของคนที่มีครอบครัวแล้วอีกแบบนึงนะครับคือเราไม่รู้นะว่าข้างในเป็นยังไงอะแต่ว่าน่าจะ happy อะนะครับทีนี้ มาตรการในบราซิลเนี่ยการรักษาโควิดเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วนะว่าเขาห้ามแบบคือต้องเว้นระยะห่างแต่เนย์มาร์มาจัดปาร์ตี้นะครับเป็นการทำทำอะไรที่แบบว่าขัดแย้งต่อรัฐมากนะครับซึ่งก็ถูกคนว่าเยอะมากนะครับแต่ในในงานก็ไม่ได้บอกนะว่าใครติดโควิดบ้างอะนะครับ ทีนี้ปาร์ตี้ของเขาไม่ได้จัดวันเดียว ปาร์ตี้ของเนย์มาร์เนี่ยเขาจัดตั้งห้าวันนะครับ จัดห้าวันเนี่ยแล้วโอ้โหปีค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยมากนะครับก็ใครก็ว่าเนย์มาร์นะแต่อย่าลืมสิการที่เขาฟุ่มเฟือยได้รายได้เขาเนี่ยสุดยอดมหาศาลแค่ไหนนะครับก็เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเนย์มาร์เนี่ยร่ำรวยขนาดไหนนะครับทีนี้ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ผมเชื่อว่านะ บราซิลเนี่ยเขางดงานฉลองปีใหม่ไปเรียบร้อยแล้วครับที่ริโอเดจาเนโรก็จัดงานอะไรไม่ได้นะครับฉะนั้นเนย์มาร์ทำอย่างนี้นะครับเป็นการขัดแย้งรัฐอย่างชัดเจนนะครับกราฟของผู้ติดโควิดในบราซิลนะครับ เกือบสองอ่าอะไรนะเกือบ สองแสน คนแล้วนะครับไม่ใช่สี่คนเสียชีวิตขออภัยนะครับ ใกล้ สองแสน ละคนติด เจ็ดจุดสี่ ล้านคนนะครับเนย์มาร์จัดปาร์ตี้อย่างนี้มีแต่ภาพลักษณ์แย่ๆทั้งนั้นเลยชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของฟิลโฟเดนกันนะครับเรื่องราวของโฟเดนในวันนี้เป็นประเด็นใหญ่ในอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นใหญ่ของสโมสรเรอัลมาดริดด้วยเช่นกันนะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับฟิลโฟเดนนะครับคือในเกมล่าสุดเนี่ยที่เกมที่แมนซิตี้เอาชนะชนะใครนะผมจำไม่ได้อะ สองศูนย์ นิวคาสเซิลจำได้ละ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าฟิลโฟเดนบ่นออกมานะครับว่าเขารู้สึกเบื่ออ้าวยังไงเนี่ย เป๊ปกาดิโอล่านะครับกับฟิลโฟเดนเนี่ย เป๊ปเคยบอกแล้วนะว่าฟิลโฟเดนเนี่ยคือเพชรเม็ดงามของแมนซิตี้นะครับในอีกสิบปีข้างหน้าฟิลโฟเดนก็จะยังคงเจิดจรัสอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เหตุการณ์มันเกิดในเกมที่ชนะนิวคาสเซิล โฟเดนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าผมไม่ได้ดูไง ว่าเขาได้เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองอะแต่ในสื่อบอกว่าโฟเดนบอกนะครับว่า เขาไม่ชอบที่เขาอะ ต้องนั่งเป็นตัวสำรองบ่อย เนี่ยประมาณนี้นะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าโฟเดนพูดจริงหรือเปล่านะแต่ในสื่อเขียนไว้อย่างนี้นะครับ สิ่งที่โฟเดนเนี่ยจะทำให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากนี้ก็คือตัวโฟเดนเนี่ยต้องรอการเป็นเติบคือต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้นั่นเองนะครับและวันนี้การซ้อมก็ถูกทางแล้ว การจากไปของเดวิดซิลบาเนี่ยแล้ว ขึ้นต้นมาเป็นฟิลโฟเดนเนี่ยคือการดำเนินการที่ถูกถูกแนวทางนั่นแหละ ฟิลโฟเดนคือคนที่จะมาแทนที่เดวิดซิลบาอย่างแท้จริงนะครับแต่วันนี้นะครับ สโมสรเรอัลมาดริดสนใจและก็มีสิ่งที่พูดมาว่าโฟเดนเนี่ยอาจจะได้รับอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับเขาอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกับแมนซิตี้ไปอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับแค่เรอัลมาดริดสนใจฟิลโฟเดนแล้วก็โฟเดนก็เบื่อนะครับในเรื่องราวของการนั่งเป็นตัวสำรองอย่างบ่อยครั้งนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคายฮาเวิร์สกันนะครับ เรื่องราวของคายฮาเวิร์สในเช้าวันนี้ก็คือเรื่องราวที่ฮาเวิร์สนะครับส่งเสื้อเชลซีที่ใส่ใส่คำว่า เค เอช ส่งไปให้กับ บรรดาพนักงานและสตาฟที่สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ คายฮาเวิร์สนะครับได้มอบของขวัญวันคริสต์มาสนะครับให้กับสโมสรเดิมก็คือสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ นักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับแล้วก็พนักงานที่ไม่ได้ตัวสำรองนักเตะตัวสำรอง แล้วก็พนักงานในสโมสรนะครับ แล้วก็คนในที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรทุกคนนะในสโมสรนะได้รับเสื้อของคายฮาเวิร์สทั้งหมดนะครับก็ไซมอนโลเฟสนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของอ่าตัวของก็ได้ก็ได้เสื้อนะก็ได้เสื้อของฮาเวิร์สนะครับก็นั่นคือมิตรภาพที่ดีของเราคือคือทุกคนก็ออกมาขอบคุณฮาเวิร์สนั่นแหละนะครับแสดงให้เห็นแล้วว่าฮาเวิร์สเนี่ยยังคงมีความคิดถึงสโมสรเก่าของเขานั่นเองนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับไคฮาเวิร์สที่ส่งของขวัญอย่างนี้นะ มันมีเรื่องราวของบทสัมภาษณ์อะไรอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมเมื่อกี้เป็นเรื่องของของขวัญนะครับแต่ผมจะพูดถึงประเด็นของฮาเวิร์สนิดนึงนะครับ ในเว็บไซต์ของสโมสรเชลซีเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับว่า มันเป็นเรื่องที่ยากนะกับนักเตะที่ย้ายมาในฤดูกาลแรกแล้วจะ เล่นได้เลยนะครับ สิ่งที่ฮาเวิร์สจะต้องทำคือการปรับตัวครับ สโมสรเชลซีต้องให้เวลาฮาเวิร์สในการปรับตัวให้ใช้ยังไงอะมันมีการวิ่งที่สูงมากในพรีเมียร์ลีกฮาเวิร์สเองเนี่ยเล่นในบุนเดสลีกาเนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเอาง่ายๆเลย พรีเมียร์ลีกจะเหนื่อยมากเอาตรงๆเลยนะฮาเวิร์สต้องปรับตัวนะครับและที่สำคัญก็คือหลังจากนี้นะครับฮาเวิร์สเนี่ยยังคงมีความจงรักภักดีกับสโมสรไบโอเลเวอร์คูเซ่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เขายังคงจะต้องปรับตัวกับเชลซีแค่นั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีโมเวอร์เนอร์กันนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ตอนที่แพ้อาร์เซนอลเนาะ ผมไม่ได้ดูนะครับแต่ในสื่อบอกไว้ว่า แลมพาร์ดเปลี่ยนฮาเวิร์สออกเพราะอะไรนะครับ ในเรื่องราวของการเปลี่ยนฮาเวิร์สออกในเกมที่แพ้อาร์เซนอลนะครับเรื่องราวมันมีอย่างนี้นะครับว่า แฟรงค์แลมพาร์ดสังเกตนะครับผิดหวังกับการเคลื่อนที่ของฮาไอตัวของทีโมเวอร์เนอร์ขอไปนะครับ คือทีโมเวอร์เนอร์เนี่ยเปิดช่องให้กับผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยวิ่งมากเกินไปนั่นเองนะครับคือหลังจากที่ตามหลังเหรอผมไม่แน่ใจว่าใครนำนะแต่เหมือนจะอาร์เซนอลนำ สองศูนย์ น่ะ คือเขาเขาถอดออกเลย ถอดทีโมเวอร์เนอร์ออกเลยแฟรงค์แลมพาร์ดบอกว่าเปิดช่องให้มากเลยส่งคอลัมซันโอดอยลงไปนะครับเพื่อสนับสนุนแทมมี่อับราฮัมแต่ปรากฏว่า มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วนะครับตัวของผมเนี่ยแลมพาร์ดกล่าวไว้ว่า เวอร์เนอร์เองเนี่ยยังจะต้องปรับตัวนะครับเขาใช้พลังงานเยอะนะครับกับการวิ่งในพื้นที่ต่างๆนะแต่เขายังคงเปิดช่องให้กับอาร์เซนอลได้ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีนะครับถ้าอาร์เซนอลยังคงเล่นดีตลอดจนถึงนาทีที่ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่ะ เราไม่มีทางเลยที่จะชนะอาร์เซนอลได้นี่คือสิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดรู้อยู่อยู่เลยนะครับว่าถ้าอาร์เซนอลเล่นดีจนถึงนาทีที่ หกสิบ เจ็ดสิบ อ่ะโอกาสที่คุณจะตาม ตามตีเสมอหรือเอาชนะอาร์เซนอลเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็นี่นะครับสาเหตุที่ถอดทีมเวอร์เนอร์ออกก็เพราะว่าการเปิดช่องอะไรให้นักเตะอาร์เซนอลวิ่งมากเกินไปนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดิสันคาวานี่กันนะครับวันนี้โอ้โหประเด็นข่าวไม่เยอะนะแต่เนื้อข่าวเยอะมากนะครับเดี๋ยวสงสัยต้องแบ่งเป็นสอง session ซะแล้วนะครับเดี๋ยวไอ้ตอนย้ายทีมเป็นอีกอันนึงอันนี้จัดเต็มแล้วกันนะครับเรื่องราวของเอดิสันคาวานี่นะครับกับสิ่งที่โซชาได้บอกกับคาวานี่นะครับ โอเลกุนนาร์โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้บอกกับเอดิสันคาวานี่นะครับว่า เอดิสันคาวานี่จะต้องทำความคุ้นเคยกับการนั่งเป็นตัวสำรองครับ พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าคุณต้องเป็นตัวสำรองแต่ความหมายของโซชาก็คืออย่างนี้ครับ เกมที่เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นเกมที่คาวานี่เนี่ย อ่ายังไงอะไม่ได้ลงเป็นตั้งแต่นาทีแรกเอาตรงๆนะ มันมีเหตุผลอย่างนี้ครับ ตัวของโซชามองว่านะครับคาวานี่เองเนี่ย ต้องใช้ร่างกายเล่น เก้าสิบ นาทีได้เฉพาะบางแมตช์แค่นั้นเองสำหรับคนที่อายุอย่างนี้นะ เขาเล่นเต็มที่ในเกมเราเข้าใจนะครับกับเกมกับเอเวอร์ตัน ซึ่งแน่นอนครับสภาพร่างกายของคาวานี่ต้องการพักแน่นอนนะครับและตัวเขาเองเนี่ยจะต้องนั่งรู้จักการเป็นตัวสำรอง ในการรอโอกาสที่จะลงสนามนะครับ ส่วนตอนนี้เองเนี่ย คาวานี่เนี่ยยังคงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของโซชาได้ซึ่งโซชาก็รู้ดีนะครับว่าเขาเองเนี่ย ก็ต้องการให้คาวานี่ลงสนามนั่นแหละแต่ด้วยสภาพร่างกายที่มันต้องการพักนะครับแต่โซชาลืมไปคนนึงหรือเปล่าที่ไม่ได้พักเลยนะครับ ก็ แน่นอนครับหลังจากนี้นะครับ การที่เป็นกำลังเสริมสำคัญให้กับมาคัสแรชฟอร์ดอย่างเอดิสันคาวานี่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่าหลังจากนี้เองเนี่ย การที่จะได้เล่นด้วยกันมันอาจจะไม่บ่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็คือคาวานี่ต้องเป็นตัวสำรองบ่อยแค่นั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่โซชาตอบโจทย์เลยนะนักข่าวถามเป็นประเด็นไว้นะครับซึ่งผมเองก็มาสรุปให้ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยสกู๊ปนี้ไปก่อนนะครับพอดีสรุปข่าวการย้ายทีมนี้เยอะจริงๆนะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นสอง session เนาะนี่ซัดไปเกือบยี่สิบนาทีกว่าแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วครับเรื่องราวของพอช โปเชติโน่นะครับก็ประเด็นใหญ่ในเช้านี้อีกเหมือนกันนะครับเรื่องราวของพอชในการเตรียมทีมนะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยก็มีการวางแผนไว้ว่าจะดึงเปาโลดิบาล่านะครับมาเป็นกำลังสนับสนุนสามประสานแนวรุกนะครับไอ้สองประสานแนวรุกเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้นะครับ ตามรายงานจากโตโต้สปอร์ตในเช้าวันนี้นะครับว่าพอชเองเนี่ยก็เอ๊ะเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการมาหรือยังเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยนะแต่ว่าในสื่อเขาเขียนไว้ว่าแนวทางของพอชที่จะจัดทีมนะครับก็จะมีการนำเปาโลดิบาล่านะครับ แล้วก็อัลลี่แล้วก็เอริกเซนเนี่ยอาจจะ comeback กลับมาที่มามาทำงานให้กับพอชเหมือนเดิมนะครับพอชเองเนี่ยโดนไล่ออกจากสเปอร์เมื่อสิบสามเดือนก่อนนะครับแล้วก็ มีข่าวเป็นตัวเต็งที่จะมาแทนที่โอเลกุนนาร์โซชานะครับแต่ในตอนนี้นะครับมันถึงเวลาที่พอชจะต้องทำงานให้กับสโมสรที่น่าจะร่ำรวยที่สุดในโลกแล้วนะครับก็คือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ นักเตะที่เข้าข่ายจะดึงมานะครับคนแรกก็คือดาเล่ อัลลี่เป็นขาประจำของพอชอยู่แล้วนะครับมูรินโญ่ไม่ชอบอาลี่เลยนะครับอาลี่อายุยี่สิบสี่ปีนะครับเป็นนักเตะระดับโลกคนหนึ่งเลยนะครับและผมก็เชื่อว่านะ มันเกมสุดท้ายก็คือเกมคาราบาวคัพแหละที่ชนะสโต๊กสามประตูต่อหนึ่งอ่ะอาลี่เหมือนจะได้ลงสนามแล้วก็ถูกถอดออกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีภาพที่เดินออกมาอยู่แล้วก็บ่นด้วยนะครับน่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าตลาดเดือนมกราคมเนี่ยถ้าพอช ไม่รู้ได้รับการแต่งตั้งยังเนี่ย เขาก็จะดึงอาลี่มาร่วมทีมนะครับนี่คนที่หนึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นเปาโลดิบาล่าแล้วก็คริสเตียนเอริกเซนเจ้าประจำนั่นเองนะครับก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมตัดสกู๊ปนะครับเดี๋ยว การย้ายทีมเดี๋ยวทำอีกอีกรอบหนึ่งผมไม่ไหวละมันนานเกินนะครับวันนี้นะข่าวเยอะจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมในวันนี้ session ที่หนึ่งนะวันนี้เยอะนะครับเรื่องราวของเมสซี่นะครับชัดเจนแล้วนะครับว่าเมสซี่จะอยู่กับบาร์เซโลนาจนครบสัญญาแล้วก็จะย้ายออกนะครับ ตลาดเดือนมกราคมเมสซี่จะไม่ไปก่อนผมย้ำแล้วนะเขาจะไม่ไปก่อนต่อให้บาร์เซโลนาแย่แค่ไหนนะครับเมสซี่ก็ยังคงที่จะ อยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปมันคือยุคเปลี่ยนถ่ายอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนเรื่องสำคัญที่สองก็คือเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ การออกกำลังกายในรูปแบบเดิมตลอด สิบห้า ปีโดยใช้การนวดผ่อนคลายด้วยคือเทคนิคสำคัญที่รักษาร่างกายของคริสเตียโนโรนัลโดให้ยังคงฟิตปังเหมือนเดิม และคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ไม่มีแผนที่จะ อำลาก่อนนะครับอำลาอำลาสโมสรไปก่อนนะครับยังคงจะเล่นบอลต่อไปไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับนั่นคือสิ่งที่โดตอบนะครับ แล้วก็เรื่องราวของฟิลโฟเดนนะครับชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยเขาคือเพชรเม็ดงามของ แมนซิตี้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดสนใจเขานะครับเรื่องราวของคาวานี่กับบทบาทผู้เล่นสำรองตัวสำรองจะต้อง เรียนรู้และปรับตัวให้ได้นะครับโปรเจกต์ของพอชในการดึงอาลี่มาเอริกเซนมาและล่าสุดเปาโลดิบาร่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดในเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ